สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้โห ต้องเรียกว่าวันนี้นะจ๊ะ มีหลายประเด็นมาฝากกันในคลิปนี้อย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นประเด็นแม่จีนแบนยังไงให้หวีดทุกอย่างของน้องลิซ่าของเรา หรือจะเป็นแบรนด์ของเล่นที่ออกมาขอบคุณน้องลิซ่าที่ซื้อน้อนของเขาเนี่ยไปถ่ายรูปลง IG ส่วนตัวนะจ๊ะ หรือจะเป็นประเด็นที่น้องลิซ่านั้นอยู่ที่สนามบินแล้วก็มี reaction ที่น่ารักน่ารักกับแฟนๆมากๆกันเลยทีเดียว ซึ่งถ้าพร้อมกันแล้วล่ะนั้น เราไปฟังกันเลยกันละกันนะจ๊ะ ซึ่งต้องบอกว่าโพสต์นี้เนี่ยต้องขอบคุณ Twitter Account นึงด้วยนะครับ ที่เขาชื่อว่าวานวันนั่นเองนะครับ ที่เขามีการไปแปลในส่วนของคอมเมนต์แม่จีนเนี่ยมาหลายกระทู้หลายโพสต์มากๆ ซึ่งแอดจะเอามาอ่านในส่วนหนึ่งที่แบบมีใจความสำคัญที่น่าสนใจว่าตอนนี้เนี่ยในประเทศจีนส่วนใหญ่แล้วเขาคิดยังไงกับน้องลิซ่ากันแน่นะจ๊ะมาฝากกัน แต่ก่อนอื่นมาดูหัวข้อกันก่อนนะครับเขาบอกว่าคืนนี้เนี่ยแม่จีนหวีดน้องลิซ่าทุกโพสต์เลยนะ งานคอน Pieces Jeunesse Gala นั่นเองนะจ๊ะที่น้องลิซ่าจะนำเสนอการแสดงร่วมกับวงซิมโฟนีออเคสตราซึ่งเป็นการแสดงที่เป็นเอกลักษณ์สร้างสรรค์โดยตัวน้องลิซ่าของเราสร้างเองคำว่าวงซิมโฟนีออเคสตรายิ่งใหญ่เกรียงไกรทรงคุณค่าสำหรับคนจีน บางโพสต์เขียนว่าลิซ่าทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่อีกครั้ง ซึ่งถ้าใครไม่รู้จักวงซิมโฟนีออเคสตรานะจ๊ะแอดนั้นก็ไปหาข้อมูลเบื้องต้นมาให้รู้จักกันบ้างแล้วนะจ๊ะแต่คงไม่ได้อ่านทั้งหมดนะจ๊ะเพราะมันเยอะมากๆจริงเพื่อนๆซึ่งเขาบอกว่าซิมโฟนีออเคสตราเนี่ยเป็นลักษณะวงดนตรีสากล ซึ่งแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆ ได้แก่วงออเคสตราแล้วก็วง band นั่นเองนะครับซึ่งเขาบอกว่าวงออเคสตราหรือดุริยางค์เนี่ยเป็นลักษณะของวงดนตรีประเภทหนึ่งที่ใช้เครื่องดนตรีประเภทเครื่องสายเป็นหลัก และก็เครื่องดนตรีอื่นๆเนี่ยเป็นรองนั่นเองนะจ๊ะแล้วก็วง band เป็นลักษณะของวงดนตรีประเภทที่ใช้เครื่องดนตรีแบบเป่าเป็นหลักเป็นเอกหรือเป็นเครื่องที่มีบทบาทมากที่สุดนั่นเองนะซึ่งเขาบอกวงออเคสตราเนี่ยวงเล็กๆเนี่ยจะมี 60-80 คน วง medium 80-100 แล้วก็วง full แบบออเคสตราเนี่ยถึง 100 คนขึ้นไปกันไปเลยทีเดียวนั่นเองนะจ๊ะ Oh my gosh เวทีเนี่ยคือศิลปินยืนตรงไหนก่อน <laughs> เพราะว่าวงออเคสตรามาอยู่บนเวทีขนาดนี้นะจ๊ะต้องบอกว่าโอ้แน่นเบียดเสียดกันมากๆเลยทีเดียว แต่ก็ค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะดูแลกันได้อย่างดีอย่างแน่นอนนั่นเองนะจ๊ะอ่ะมาดูความเห็นจากแม่จีนกันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรประมาณไหนกันบ้างนะจ๊ะเขาบอกว่าเธอจะนำเสนอการแสดงอันเป็นเอกลักษณ์พร้อมด้วยวงซิมโฟนีออเคสตรามาตั้งตารอกันได้เลย ฉันตั้งตารอมาก อิจฉา 57 ในฝรั่งเศสมากๆเลยอ่ะ ส่วนอันต่อมาเขาบอกว่าวงซิมโฟนีออเคสตราเนี่ยขนลุกแล้ว อยากรู้ว่าลิซ่าจะใส่ชุดแบบไหน คนต่อมาเขาบอกว่าลูกสาวที่เป็นสมบัติที่คาดหวังของเราอย่างแท้จริง คนต่อมาเขาบอกว่าอันนี้ฟังดีๆนะ พอลิซ่าเป็นอิสระเธอสามารถร่วมงานกับวงดนตรีระดับโลกได้ ยินดีด้วยกับศิลปินเดี่ยวลาลิสาของพวกเราจะมีส่วนร่วมกับวงซิมโฟนีออเคสตราลิซ่าสุดเจ๋งมากอะไรแบบนี้โดยเหมือนว่าเขาจะหวีดวงออเคสตราที่มาแสดงกับน้องลิซ่าด้วยเช่นกันนะจ๊ะเนี่ย คนต่อมาเขาบอกว่าหมายเลข 26 กลายเป็นหมายเลขนำโชคของฉันไปแล้ว คนต่อมาคนนี้หวีดยาวนิดนึงนะเขาบอกว่าวงซิมโฟนีออเคสตรากับลิซ่านี่เป็นประวัติศาสตร์ไอดอลเคป๊อปสัญชาติไทยอีกครั้ง ตอนแรกคิดว่าเป็นข่าวกุ แต่พอเป็นเรื่องจริงไอดอล K-POP อันดับหนึ่งคู่ควรแล้วลิซ่าเป็นสิ่งที่ฉันก็อยากเห็นลิซ่าทำสิ่งนี้ ความสามารถแบบไร้ขอบเขตนั่นเองนะจ๊ะปรบมือโดนใจแอนจริงๆนะอ่ะส่วนคนต่อมาเขาบอกว่าลิซ่าทำให้โลกเซอร์ไพรส์ตลอดเลย ออกจาก YG เนี่ยเส้นทางนักร้องเดี่ยวสดใสที่รักของฉัน ร่วมงานกับวงซิมโฟนีออเคสตราฉันร้องไห้หนักมากดีใจอะไรก็ว่าไปนะจ๊ะส่วนอีก2ความเห็นสุดท้ายเขาบอกว่าเยี่ยมมากฉันสนับสนุนลิซ่าในประเทศจีน ใครบอกเนี่ยว่าเธอไม่มีแฟนๆในจีน คนต่อมาเขาก็บอกว่าพอลาจาก YG ทุกย่างก้าวมีแต่อิสระ และโบยบินมีความหวังรออยู่ ส่วนฉันก็เนียสไง อันนี้แอดเติม <laughs> นะทุกคนนะก็ต้องบอกว่าแม่จีนก็ยังคงหลงยังคงรักน้องลิซ่าของเราอย่างจุกๆกันมากๆเลยนะ จริงๆมีความเห็นมากกว่านี้แต่เขาเขียนในลักษณะใกล้เคียงกันแอดก็เลยคัดอันที่มีความเห็นที่ไม่เหมือนกันขนาดนั้นเนี่ยมาให้เพื่อนๆฟังในคลิปนี้นะครับสร้างความมั่นใจว่าไม่ต้องระแวงนะว่าแม่จีนเนี่ยจะเป็นยังไงก็ยังคงรักจริงๆก็หลายคลิปแล้วนะที่แม่จีนเนี่ยก็คงจะติดตามน้องลิซ่าทะยานพุ่งจนเว่ยป๋อแตกทุกครั้งไปอันดับหนึ่งนั่นเองนะจ๊ะรอบนี้ก็รอได้เลยวันที่26แตกแตนทั่วโลกแน่นอนไม่ใช่แค่แม่จีนอย่างเดียวอย่างแน่นอนเช่นกันนะจ๊ะ <laughs> อ่ะส่วนอีกอันนึงนะครับอันนี้ก็น่ารักมากๆนะครับทางแบรนด์ของเล่นเนี่ยเขาตาดีมากๆและแอดก็ขอเดาไปล่วงหน้าเลยว่าแบรนด์ของเล่นแบรนด์นี้ก็น่าจะเป็นแฟนคลับน้องลิซ่าเช่นกันนะจ๊ะถึงเอารูปของน้องลิซ่าเนี่ยมาลงได้อย่างรวดเร็วเพราะเป็น IG Story ด้วยนะถ้าจำไม่ผิดภาพเนี้ยน้องลิซ่าอัพเมื่อคืนนี้นั่นเองนะจ๊ะเป็นตุ๊กตาจากแบรนด์ Bonton Toys นั่นเองนะเพื่อนเป็นตุ๊กตาปลาโลมาที่น่ารักมากๆเลยนะในรอบนี้ซึ่งทาง IG ของของเล่นเนี่ยเขาก็บอกว่าน้องลิซ่าของเราเป็นเจ้าของปลาโลมาดอริสอย่างภาคภูมิใจปลาโลมาดอริสเนี่ยนักกอดระดับโลกเลยนะโดยขนนุ่มของเธอและรูปทรงที่แสนสบายเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับปลาโลมาคุณรู้ไหมพวกเขาเนี่ยนอนด้วยซีกโลกเพียงซีกเดียวอันนี้คือแอดก็งงว่าเป็นคอนเซปต์ของปลาโลมาตัวนี้หรือเปล่าถ้าใครรู้เนี่ยบอกแอดกันได้นะจ๊ะแล้วเขาก็บอกต่อว่าจำเป็นจริงๆเพราะถึงแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะออกไปสู่โลกแห่งความฝันแล้วแต่พวกเขาก็ยังต้องออกอากาศทุกๆ 2-3 นาทีนะปลาโลมาดอริสเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ คอลเลกชัน WWF Cub Club ซึ่งเป็นสัตว์ตุ๊กตานุ่มนิ่มแสนสุขหลากหลายชนิดออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับกองทุนโลกเพื่อธรรมชาติหรือ WWF นั่นแหละจ้าซึ่งเขาบอกว่าสำหรับตุ๊กตาแต่ละตัวเนี่ยที่ขายได้จะบริจาคให้กับ WWF ทั้งหมดเลยนั่นเองนะเพื่อนๆนะน้องลิซ่าเหมือนจะรู้เรื่องนี้แหมทำอะไรก็เป็นประโยชน์ต่อสังคมซื้ออะไรก็ไปทำให้แบรนด์ของเขาเนี่ยที่บางทีเนี่ยอาจจะไม่มีคนรู้จักหรือมีคนรู้จักอยู่แล้วก็ยิ่งเติบโตเข้าไปใหญ่หรือแบรนด์ที่กำลังจะตุยเย่นะจ๊ะก็ไปฟื้นฟูให้เขากลับมามีชีวิตอีกครั้งเนี่ยหลายครั้งแล้วน้องลิซ่าของเราเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้เรื่องแบรนด์เรื่องแฟชั่นเรื่องของต่างๆบนโลกใบนี้แล้วก็พอไปปรากฏตัวเนี่ยก็ทำให้แบรนด์นั้นเขาออกมาขอบคุณกันไม่หวัดไม่ไหวในหลายๆครั้งที่ผ่านมาจริงๆนะเพื่อนๆนะต้องบอกว่าเป็นเด็กสาวที่น่ารักจริงๆเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นลูกสาวของโลกใบนี้อย่างแท้จริงจริงๆนะเพื่อนๆนะอ๋ออ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะจะมาฝากกันประมาณนี้หวังว่าเพื่อนๆจะหัวใจฟูกรุบกริบนะจ๊ะแล้วก็ปิดท้ายไปด้วยคลิปที่น้องลิซ่าลงจากสนามบินเมื่อวานด้วยกล้องของแฟนๆที่เดินตามจนขึ้นรถไปเลยนั่นเองนะจ๊ะต้องบอกว่ามี reaction ที่น่ารักมากๆแล้วก็ขอบอกนิดนึงว่าเมื่อวานที่แอดพูดว่าน้องลิซ่าเป็นคนขี้เขินขี้อายเนี่ยบางคนออกว่าไม่ใช่ค่ะเป็นเพราะว่าน้องลิซ่าลืมใส่แมสอันนี้ก็ แอดก็คือแค่ล้อเล่นเฉยๆนะแค่หามุมล้อเล่นทำให้น้องลิซ่าดูน่าเอ็นดูมากขึ้นแต่ถ้าเกิดทำให้ใครแบบว่ารู้สึกเข้าใจผิดก็ต้อง sorry กันด้วยนะจ๊ะยังไงคลิปนี้ไปกันก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีเด้อ
옷은 많이 입어야지. 언니 좋았어. 언니 천천히 언니. 언니 안녕 언니.